วันนี้พบกับคณะ พี่เด๋อดอกสะเดานะครับ Remember days and nights over. You and I, you look at me. I don't remember you and I, you and I, you
รู้ไหมว่าเราจะทำให้สองสาวเนี่ย ลุกขึ้นเต้นได้ไง เนโกะจัมค่ะ เนโกะจัม เน่เน่ กลัวง่วงกลัวง่วง นี่นี่นี่ เดี๋ยวพี่โบก็เต้นอีกหรอก เมื่อกี้ติดชอชิง ยุทธภูมิสงคราม เดี๋ยวก็ยิงด้วยปืน เออเห็นทำงานมาตั้งแต่เย็นแล้วเราก็บิวพิธีกรให้ไง อ่ะต่อ <laughs> จริงๆเล่นได้หมดนะขอเลย อย่าอย่าอย่าเดี๋ยว backstage เราเต้นไม่ได้ ค่ำคืนนี้ มาม่าร้อน ช่วงชีวิตคิดสั้นทำไม แล้วมันนอนตาย ตายสะพานลอย
ตะก้งตะกล้องเต้นหมดแล้วตอนเนี้ย
ใคร ใครที่สั้นที่สุด สามสิบวิ กระชับเหมือนอะไร
จากสุภาพสตรี
เพราะว่าเพราะว่า
อายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่ แรกคลอด
เพราะว่า
ช้อนช้อน
เคียงเคียงเคียง เคียงเคียง